เจ้านายครับ
ว่าไงหยง
เจ้านายยุ่งอยู่ไหมครับ
ไม่ยุ่งอ่ะมีอะไรเหรอ
พอดีผมมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งผมคิดทบทวนมานานแล้วแต่ผมเกรงใจเจ้านาย ไม่กล้าบอกเจ้านายสักที
มีอะไรอ่ะไม่ต้องเกรงใจบอกมาเลย
คือสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ผมอยากจะกลับบ้านเก่าครับ แล้วจะไม่กลับมาอีกครับ
มีอะไรหรือเปล่าหยง
คือผมก็ออกมาทำงานหลายปีแล้วครับ ปีนี้สุขภาพแม่ก็ไม่ค่อยดี ผมอยากกลับไปดูแลท่าน แล้วไปหาธุรกิจทำแถวบ้านครับ
บอกตามตรงนะหยง พี่ไม่อยากให้หยงลาออกเลย
ผมก็ไม่อยากลาออกหรอกครับ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ
โอเคพี่เข้าใจ งั้นหยงเดี๋ยวไปหาที่บัญชี พี่ให้เงินโบนัสปีนี้เป็น2 เท่า
อ๋อไม่ต้องครับเจ้านาย หลายปีที่ผ่านมานี้ เจ้านายก็ดูแลผมมาโดยตลอด เงินโบนัสที่ผ่านมา ผมก็ได้มามากพอแล้ว ส่วนเงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
พูดตรงๆนะ หยงทำงานกับพี่มา5-6 ปี พี่รู้สึกว่าเราสนิทกันเหมือนพี่เหมือนน้องไปแล้ว หยงจำเอาไว้นะ กลับมาเชียงใหม่อีกเมื่อไหร่ต้องรีบมาหาพี่ ที่นี่ ก็ยังเป็นบ้านอีกหลังของหยง
ได้ครับเจ้านาย ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
โอเค เออหยง
ครับ
ซื้อตั๋วรถหรือยัง
ยังเลยครับเจ้านาย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะนั่งรถบัสหรือว่านั่งรถไฟกลับดีครับ
โอเคโอเค
เจ้านายครับ ทำไมเจ้านายโอนตังค์ให้ผมตั้ง200,000ครับ
นี่เป็นค่าน้ำใจเล็กน้อย เป็นของขวัญให้แม่
ไม่เป็นไรครับเจ้านาย เงินเนี้ยผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวผมโอนคืนเจ้านายนะครับ
งั้นเอางี้ ให้พี่ไปส่งหยงกลับบ้านนะ
เจ้านายครับ ระยะทางมันตั้ง700-800 โล ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร เดินทางตอนเช้าตอนเย็นก็ถึง ตามนี้นะ
ครับครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
โอเค ไปไป ขึ้นรถขึ้นรถ
เจ้านายครับผมว่าเจ้านายอย่าไปเลย ระยะทางมันตั้ง700-800 โล เดี๋ยวให้การกับคุณหงไปส่งผมก็ได้แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเจ้านายไม่ต้องไปแล้วครับ
ไปกับพ่อคุณอ่ะจะได้มีเพื่อนคุยไง ทำงานในบริษัทก็เหนื่อยละอย่าออกไปผ่อนคลายบ้างไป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 
การ ขอบใจนายมากเลยนะ ดูแล โชคดีนะ
โชคดีครับเพื่อน
อืมขอบใจมากนะ
โชคดีนะเว้ย
อืมเขาก่อนหน่อยครับ
เอาโย
ขอบคุณมากครับเจ้านายที่มาส่งนะครับ สงกรานต์ปีนี้ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ
พี่ส่งถึงแค่นี้นะ นี่ฟ้าก็ใกล้มืดแล้วพี่กลับก่อน
ครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
โชคดี
โชคดีนะเพื่อน
ไปกับไป
โย กลับมาเชียงใหม่อย่าลืมมาหาพี่ล่ะ
ได้ครับ
ลาก่อน
ฮัลโหลเจ้านายครับ
ไม่ต้องพูดมาก เป็นของขวัญให้แม่แค่นี้แหละ